โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยครับ ผมก็มาทำคลิปครับ เนื่องจากว่ามีน้องคนหนึ่งเขาขอให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับชี้แจงเกี่ยวกับตัวละครนะครับ คือน้องเขาก็มีเหตุผลของเขาเล่าว่า เราเนี่ยครับเหตุผลของเขาเกี่ยวกับตัวละครแล้วก็ แล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆครับ แล้วเขาก็บอกเกี่ยวกับว่าคนที่ด่าเกม Free Fire ครับ ก็เข้าใจนะครับบางทีน้องเขาอาจจะพูดเพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าผมพูดเพื่อด่าเกม Free Fire หรือเขาอาจจะด่ากลุ่มคนที่มาแบบว่าเกม Free Fire เสียหายๆนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาจะแบบจะพูดถึงคนที่ว่าบั๊กครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจครับ แต่เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันครับ เอาเป็นว่าเนี่ยครับผมจะมาโชว์ดูสองเหตุผลที่ผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ครับ ก็คือ อ่า ประเด็นแรกเลยนะครับที่หลายคนพูดกันคือเจ้าตัวละครตัวนี้ครับ เนี่ยครับที่มันทำให้มีเลือดมากกว่าปกติ สามสิบห้า หน่วยครับ ซึ่งในกรณีนี้ถ้าเกิดเขามีนะครับ เขาก็ควรจะตายใช่ไหมครับ อือฮึ แต่ผมคิดว่าในประเด็นของน้องเขาที่ฟังคืออีกอย่างครับ K ครับ K ที่มันจะมี อี พี อยู่ในตัวมันนะครับ เวลาเริ่มเกม แล้วมันจะสามารถแปลงเป็น เอช พี ได้ มันอาจจะมีพอดีแบบเหลือนิดนึงพอดีก็ได้ครับ ผมก็ไม่ทราบ แต่ผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเราลองดูเวลาจากคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาคลิปมาแล้วนับเวลาให้ดูครับ อ่ะ เริ่ม โอเคนะครับ ก็จากที่พวกเราได้เห็นกันนะครับ ก็จะเห็นว่าเวลามัน มันมีไม่ถึงเวลาของ ของ อี พี ซึ่งมันจะอยู่ประมาณ หนึ่ง วิต่อการแปลงเป็น หนึ่ง อี พี เป็น หนึ่ง เอช พี ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วินาทีครับ ซึ่งถ้าเกิดจะให้รอดนะครับ อย่างน้อยต้องมีเวลา แปด วิ นี่เรามีเวลาน้อยกว่า แปด วิ แสดงว่าเป็นไปไม่ได้เลยครับที่เขาจะรอด สรุปก็คืออาจจะเป็นการปรับใหม่ของ จี เอ็ม หรือว่าอาจจะเป็นการบั๊กก็ได้ครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ขอไม่ฟันธงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ ครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ